เรื่องนี้ถ้าหากว่าสารต่างๆที่มันไป น้ำน้ำย่อยเฮานี่มันกลายไปเป็นเลือด กลายไปเป็นบีกลายเป็นเป็นน้ำยางเหลือง มันก็สิเฮ็ดให้บีเฮ็ดให้น้ำยางเหลืองเฮ็ดให้เลือดนี่เกิดปัญหาครับ เท่านี้เนี่ยว่าในชีวิตของคนที่คล้องชีวิตอยู่ได้นี่ มีน้ำที่สำคัญอยู่สามอย่างตามที่ผู้ขาได้ เว้าสู่ฟังมาโดยตลอดนั่นแหละคือเขาเอ่นว่าสมุฏฐานธาตุน้ำ สามอย่าง นี่ก็คือปิตะวาตะเสมหะ หมายความว่าปิตะก็แปลว่าบี วาตะก็แปลว่าเลือด เสมหะก็แปลว่าน้ำอย่างเหลืองครับ ในสามอย่างนี่น่ะสิเป็นธาตุน้ำที่ค้ำชีวิตของคนอยู่ได้ สิสุขภาพสมบูรณ์บ่สมบูรณ์ก็ขึ้นอยู่กับธาตุน้ำซุมนี้ เท่านี้ถ้าหากว่าธาตุน้ำทั้งสามแนวนี่ได้รับ สารเคมีมาจากสิ่งแวดล้อมต่างๆที่ว่ามานี่ก็สิเฮ็ดให้บีนี่ เสื่อมคุณภาพเฮ็ดให้เลือดเสื่อมคุณภาพเฮ็ดให้น้ำอย่างเหลืองเสื่อมคุณภาพ กลายมาเป็นโรคหยังครับ ก็กลายมาพวก น้ำอย่างเหลืองนี่ก็กลายมาเป็นโรคเก้าโรคสิบนี่ละกลายมาเป็นปวดคอปวดขากลายมาเป็นโรคปันดง เรานี่ล่ะครับ อ่าบ่มีเหือมีแห้งเฮ็ดให้ เกิดความดัน พวกนี้เกิดมาจากน้ำอย่างเหลืองเลือดได้บัดนี้เลือดก็มันก็เดินไปกับน้ำอย่างเหลืองเพราะว่ากันน้ำอย่างเหลืองนี่เสียแล้วก็เลือดนี่ก็ไปยากครับเฮ็ดให้เกิดความดันเพราะว่าเลือดมันสิเหนียวเฮ็ดให้เกิดความดันเขาว่าความดันความดันเนี่ยก็เกิดมาจากนี่ล่ะเลือดแข็งครับเลือดไปบ่ได้แล่นบ่ได้เฮ็ดให้หลอดเลือดตีบ เนี่ยเป็นจังซี่บีได้บัดนี้ดีบีนี่ก็เฮ็ดให้ยืงให้จุกเฮ็ดให้อาหารบ่ย่อยเฮ็ดให้ขี้ยากเหี่ยวยาก เอ่อแพร่ไปถึงไต เป็นไปเบิดครับ ถ้าธาตุน้ำสามแนวนี่บ่ดีเฮ็ดให้เป็นไปเบิด คนเฮาจึงกลายมาเป็นโรคซ้ำเหือเลือรังอย่างที่เฮาเห็นนอนกองกันเป็นระเนระนาดอยู่นำโรงพยาบาล แล้วก็ไปตามคลินิกหมอต่างๆนี่เต็มตั้งแต่เช้าฮอดค่ำครับฉะนั้นแล้วนี่มีอีกสิ่งหนึ่งล่ะ ที่ผู้ขาคิดว่าพ่อสิซอยยับยั้งได้พ่อสิซอยให้เฮามีสุขภาพที่ดีฟื้นฟูขึ้นมาได้อย่างหนึ่งก็คือยาบำรุงธาตุหลานหลงซึ่งผู้ขาสิเว้า ในขั้นต่อไปครับ